คิดว่าคนจะโดนคนจีนเปิดไหม เฮ้ยเรื่องดีเลยอะ สวัสดี โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่อยู่กับรายการเดินกับดนนะครับผมดนวัฒน์และวันนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผม ก็เปิดคลิปกันที่ห้องรับแขกของตึกนานาชาตินะครับตึกลุยเซียเซิง ก็ผมก็มาอยู่ได้ประมาณเดือน 2-3 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันมากับการทำคลิปเพราะว่าผมต้องปรับตัวเยอะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู เทศกาล ตรุษจีนของที่จีนนะครับ ซึ่งตรุษจีนของที่จีนเนี่ยคนจีนเขาจะกลับบ้านกัน แล้วก็ แทบจะไม่มีใครอยู่เลยนะ ก็คือผมหาของกินยากมากแต่วันนี้เขาจะเลี้ยงข้าวพวกผมกันนะครับ ในตึก ก็อาหารมันจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอาหารจีนหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศานะครับเดี๋ยวผมจะไป รับเพื่อนผมก่อนนะครับ แล้วก็จะพา ไปด้วยกันนะที่โรงอาหารที่นี่คนไทยค่อนข้างเยอะนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเรากันนะครับ Let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 23 ของตึก นานาชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นตึกที่ใหญ่สูงที่สุดในแคบทะเลมอนใช่ปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีสูงกว่านี้นะ แต่ว่านี่ก็สูงมากๆแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูวิวประเทศจีนนะ
หายแล้วเหรอไอ้ควาย
Good morning bro
ดูหนูตายแล้วจน
เอ็มซื้อหนูมาเหรอเฮ้ยโดนไอ้หยีด่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูท่อ จังแลส bro รัตทุย
<laughs>
รัตทุย เฮ้ยรู้ได้ไหมเนี่ย เอาตายตัวหนึ่งแล้วเหรอ
เออ
ซื้อมาสองตัวตัวผู้ตัวเมียเหรอ
อืม
โอ้
You see, now you wake up already, already, already.
Because you แล้วโดน โอ้ <laughs>
เหมือนหนูท่อเลยอะ
ไม่เหมือนควาย
<laughs> เอาแล้วจะพากูไปไหนเนี่ย ไป
ไปกินข้าวไง
ที่ไหน
ไปกินของฟรีที่โรงอาหาร
ที่โรงอาหารของ
ไม่รู้
มอ
ไม่รู้ ไงวะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารนะมันจะใส่ยาพิษหรือว่าผมจะโดนคนจีนเปิดหรือเปล่า
ขอให้เป็นชาบู
<laughs> ชาบูอ่ะ
ชาบูหมูกระทะ
อืม
คนไทยเท่านั้นที่กินได้ อุ้ยเหมือนมึงทาตาเลยอะ <laughs> ซูมดูดิ
นี่ถ้าตายไอ้ไม่ใช่ขี้ตาอากาศประมาณติดลบ80 ล้านองศาแต่ว่าทำอะไรผมไม่ได้หรอก เพราะผมมัน สุดทุกอย่างใช่ไหม โอ้ยหนาวว่ะ
อืม
ปากแตก
เออปากกูก็แตก
ปากแตกเลือดแตกเลือดออกเลย
เห็นปะ กินข้าวชิบหายเลย
สวัสดีครับปันจังมันจ่ายไปว่าอะไร
ภาษาแปลว่าหัวหน้าครับ
เออแล้วนี่
โอ้ยหนาว
วันนี้คุณจะมาทำอะไรเนี่ย
กินอาหารฟรี
กินอาหารฟรีเลี้ยงตรุษจีน โอเค ไอ้ตึกมันหน้าตาเป็นไงตึกไอ้โรงอาหารเนี่ย
How are you?
Hi เมลี่ Hi ไซดา
Hi bro. สวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> ไอ้พูดไทยชัดมากเลยเนี่ยใครเป็นคนสอนไซด้าพูดไทยวะ เออผมขอถามอะไรคุณหน่อยเดี๋ย
ทำแล้วครับ
เออคุณเคยกินอะไรอย่างงี้บ้างไหม
กินอะไรอย่างงี้หมายถึงยังไง
แบบว่าแบบประมาณงานเลี้ยงไงเคยมีไหมบ้านเรามีไหมที่ไทย
มีแต่โต๊ะจีนนะนับไหมอะ
เออโต๊ะจีน ไม่รู้ว่านับไหมว่าอาหารที่จีนมันเป็นไง
อืม <laughs> น้ำมันเยอะประมาณนั้น
เออคิดว่ามันจะมีแบบว่า
อืม
อะไรที่คุณกินไม่ได้ไหมอาหารจีนนะมีไหมคุณคิดว่ามีอะไรไหม
เยอะ เยอะบอกเลยว่าเยอะ
เยอะ อ่า ว่าคุณอยู่ที่ครั้งแรกนี่กว่าคุณจะปรับตัวได้นี่กี่วันเนี่ย
ไม่อยากวันแรกก็กินได้แต่แค่ต้องดูเป็นอย่างๆอืม
อ๋อ แล้วคุณคิดว่าคุณจะโดนคนจีนเปิดไหม
เปิด เปิด
เปิด
เปิด
อาหารให้ดูแล้วมาทานอะไรอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค ดูเลยว่ามีอะไรกินมั่ง Let's go โอเคพวกเรามาถึงแล้วนะ นี่ฮาว
นี่ฮะ
วันนี้ก็คืองานเลี้ยงของเขานะครับวันตรุษจีนที่เขาจัดกัน หน้าตาก็ดูสละสลวยสวยงามและสวยเก๋ แต่ว่าตอนนี้กำลังปรับตัวกันอยู่นะเดี๋ยวดูกันนะเขา จะบอกว่าอะไร โอเคเมื่อกี้ เขาพูดว่าให้เรา
泰国同学啊。
对泰国同学
เอาแก้วมากรอกไว้รอก่อนใช่ปะแล้วเอาแก้วมารออาจารย์สุดท้ายคือเราต้องรอ
ใช่ เขาบอกว่า
ให้拿杯子倒一些饮料到杯子里面去，嗯。
เอาตอนนี้ให้หยิบ ให้นำ แก้วไว้กับตัวก่อน แบบนี้ใช่ไหมเออให้เอาแก้วไปกับตัวแล้วก็รอคุณครูเขาเข้ามานะ ประมาณนี้ เป็นเวลากี่โมงนะ 11:40 41 44 นาที
อืม
40 นาทีเพราะว่าเขาจะเริ่มตอน45ประมาณ45ใช่ไหม
45เออเราซื้อสลายเลย
อืม แล้วทีนี้ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาคนนานาชาตินะ แบบคุณวนกล้องเร็วนี่คนเยอะแล้วนี่
อ้าว อ้าว
คุณเอาไปดูนู่นได้ไหมเราไปดูไอ้พวกอาหารพวกอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ยแล้วเขาจะเช็คอาหารแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวเดินไปดู
โอเคครับตอนนี้พิธีก็กำลังเริ่มโชว์นะครับ
迎来了
เจ๊ไง
อืม
Hi bro อันไหนคุณ เอ็งไม่มีเหรอวะ ทำอะไรบ้างหนาวไหมคุณหนาวไหมเนี่ย
หนาวผมหนาวที่สุดแล้ว
เสื้อหนาวมาใหม่ปะเนี่ย
ไม่ขโมยเขามา
เออเอามา
ปีใหม่แล้วก็ต้องคนใหม่นะดน
โอ้โห แล้วคุณมีคำคมให้ผมไหม
ฝากสำหรับคนทางบ้านนะครับ เดือนกุมภาแล้วจะวันเป็นวาเลนไทน์แล้ว สำหรับ
เอาอะไรไอ้เหี้ย ไม่จบสักทีไอ้เหี้ยโคตรเหวออันนี้ไอ้มึงเคยโดนคนจีนเปิดปะฝืดอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูหามุกขึ้นมาตึงๆ สักครั้งมันไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอาหารมีอะไรบ้างนะนี่ โอ้โหโอ้โหนี่คนก็ตักกันไปเยอะนะ เอาคุณดูเอาเองละกัน โอ้โหพาเดินดูทีละอย่างเลยดี นี่มันจะเป็นต้ม ปลาต้มไก่นะ มีต้มเต้าหู้ หอยผัด มันฝรั่งทอด นี่อะไรไม่รู้แล้วกุ้ง เนื้อหมูแดง ผัดผัก ไก่ทอดนะครับ เฟรนช์ฟราย ผัดผักนะครับ อันนี้สปาเกตตี้ ไข่ดำนี่ก็ไข่ นี่ก็มันโถนะครับคือแป้ง นี่มันหวานแล้วก็เกี๊ยว ก็มีข้าวเปล่าข้าวต้มนะครับเยอะแยะ เต็มไปหมด โอเคครับที่นี่มันก็มีของกินอยู่ประมาณล้านกว่าอย่างนะครับแต่ว่าเราก็ตักมาประมาณนี้ นี่ก็อาหารทุกคนนะ แล้วทุกคนสิไม่ต้องหรอก ไอ้ แล้วก็อาหารก็ประมาณนี้นะ คุณโอ้คุณตักมาเยอะมากเลยเนี่ยคุณมีอะไรบ้างเนี่ย
นิดเดียวเองครับ
คุณรีวิวหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ข้าวต้มไม่ใช่ข้าวต้มบ้านเราเหมือนเลยแหละมีใส่สาหร่ายด้วยนิดๆหน่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าจีผายมันเหมือนเป็นแบบว่าไก่ชุบแป้งแล้วเอาไปทอดอันนี้ก็น่าอันนี้เป็นสปาเกตตี้ปกติอันนี้เป็นกุ้ง
นี่อะไร กุ้ง
อันนี้อร่อยนะกินได้ทั้งเปลือกเลยเปลือกมันบาง
ให้คะแนน10เต็ม10ได้ให้เท่าไหร่ อะไรไม่ตอบไงมาเวเบ้ากูไงเออไม่ตอบเออ
No comment
โอเคครับอันนี้ก็จะประมาณปอเปี๊ยะคนจีนนะครับ ผมก็จะกินกับซอสมะเขือเทศอย่างนี้นี่ เฮ้ยเรื่องดีเลยอ่ะ ของดีเลยอ่ะ อืมหอมดีเลย อืม
อะ
ทำไมใหญ่
แค่นี้เดียวพอละ
อ๋อ แต่ผมขอ enjoy กับอาหารของผมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เจอกันนะผม โอเคครับ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาโอเคเราก็เลิก ผมก็กินอิ่มแล้วก็ออกมาแล้วนะเรียบร้อยเขาก็จัดโกนเหนียนกันแบบว่าตรุษจีนกันอย่างมีความสุขนะ แต่ผมไม่ได้ถ่าย insert ไว้ก็คือมันวุ่นวายผมก็นั่งกินอย่างเดียวงำงำงำเห่าชื่อไปเรียบร้อย โอเคทีนี้ผมจะพาเดินไปเรื่อยครับตามคอนเซปต์รายการเราเดินกับดน อันนี้ผมจะพาเดินไป ที่แม่น้ำ ที่หนึ่งที่มัน เป็นแม่น้ำเหมือนประมาณว่า แม่น้ำของมอนี้นะ ผมจะให้ดูความสวยงามของแม่น้ำที่นี่นะ ดูนะคนก็ขับจักรยานแบบอย่างเนี้ยโก้เนี่ยคือคนมันกลับบ้านกันหมดเลย มันไม่เหลือใครเลยนะ มันคือมันจะมีคนที่อยู่กันน้อยมากที่เหลือก็จะกลับบ้านกันหมดนักเรียนอะไรกลับกันหมดเลยมันคือมันเป็นปิดเทอมใหญ่ของ ประเทศเลยนะก็คือไม่มีใครมาเรียนไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นนะก็คือกลับบ้านพักผ่อนนะครับเป็นเวลาเกือบ1 เดือนเลยนะประมาณ20 วันโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแม่น้ำที่ผมพูดถึงแล้วนะ มันเป็นแม่น้ำ ก็กว้างมากๆเลยนะมันกว้างไปถึงสุดนู่นเลยนะครับสุดตรงนู้นของมอก็คือ ใหญ่ใหญ่มากครับแต่ว่ามอมันใหญ่กว่านะครับมอมันโคตรใหญ่นะมอที่เนี่ยเดินไงก็เดินไม่หมดนะผมยังเดินไม่หมดเลยมาอยู่ที่นี่มา2-3 เดือนละ ก็ยังไม่หมดเลยโอเคเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปนั่งที่ที่ผมมานั่งประจำบ่อยๆ นะครับเราจะไปนั่งคุยกันตรงนั้นนะเดี๋ยวก็เดินชมบรรยากาศไปก่อน ครับที่นี่ค่อนข้างที่จะร่มเย็นนะเพราะว่ามันเป็นวันตรุษจีนไม่มีใครเลยจริงๆนะดูดิ เนี่ย เอาเจอใครอ่ะมีแต่ผีนะครับ เข้าไปกันหมดเลยนะแบบ แค่จะหาของกินยังหายากเลยนะที่เนี่ยหาโคตรยากเลยอันนี้ผม กล้องอาจจะอันนี้ไปไหนเอาเนี่ย เป็นคนเรียกผมเนาะ ว่าไง ว่าไง ไป เดินเล่น ทำอะไรกันอ่ะเอ้ผมเจอรุ่นน้องนะ ทำอะไรกัน อ้าว ไม่ตอบผมนะ ตอนนี้ก็มีแต่คนไทยนะไม่มีคน มีคนจีนน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนจีนก็กลับบ้านกันหมด คนไทยเยอะ ไทยมาเรียนที่กวางซีเยอะมากเลยนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้โอกาสมาเรียนนะ มันก็ก็ดีว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะ ที่สำคัญก็คือ อย่างน้อยมันเป็นโอกาสสำหรับ เพื่อพัฒนาภาษาหรืออะไรก็ตามนะแต่ว่า ส่วนตัวผมก็ โอเคนะ พูดได้คุยเป็นเร็วดิ มาที่นี่แป๊บเดียวคุยได้พูดได้คุยเป็นเลย กินเหล้ากับคนจีนบ่อยๆนะคนจีนก็ชอบเหล้ามากเลยนะ มองว่าเหล้านี่เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถหาเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็การสูบบุหรี่ก็เหมือนจะทำให้รู้สึกกลายเป็นแบบเป็นเรื่องโตนะครับ ที่นี่ไม่มีการแบบว่าสูบบุหรี่หรือกินเหล้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ว่าที่นี่สามารถ open เปิดกินก็ได้เลยนะครับ ที่ในมอก็จะมีร้านเหล้าเอ้ยไม่ใช่ในมอหน้ามอมีร้านเหล้าในมอก็มีขายเบียร์นะ ซึ่งที่ประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะ แปลกๆดีตอนนี้เรามานั่งอยู่วิวนี้นะ วิวสวยจัดเลยนะ นี่ โอ้ยมาอยู่ที่นี่นะครับ อากาศติดประมาณเฮ้ยเลือดออกกันอะอ๋อหมูครับอากาศ8 องศานะหนาวมาก แต่ว่าก็ไม่หนาวเท่ากับอยู่คนเดียวครับ <laughs> เศร้าอ่ะยี่นั่งบ่นคนเดียว <coughs> โอ้ยอากาศหนาวแล้วคุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็พาเดินเล่นแล้วก็บ่นไปเรื่อยนะก็เดี๋ยวจะกลับมาทำช่องสักพักหนึ่งนะว่าอยู่จีนเป็นยังไงบ้างนะส่วนใครนะครับ มีคำถามนะครับที่เกี่ยวกับประเทศจีนหรือว่าคำถามที่ผมสามารถเกี่ยวกับจีนแบบการชีวิตความเป็นอยู่การเตรียมตัวอะไรอย่างงี้ก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ ว่าผมคืออยากถามอะไรก็ถามมาเลยถามมาเลยไม่ต้องคิดเยอะละนะก็ส่วนนี้เดี๋ยวเดินกับดนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินที่ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงไว้ในที่นี่นะฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาละคือเจอกันวันใหม่สวัสดีครับผม บ๊ายบาย